บทที่ 445 ปรับปรุงความแข็งแกร่งโดยด่วน LU หยิปิง 919 ขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือ Chaos Bell แล้วตกลงไปที่ Chaos Bell Building และความแข็งแกร่งของร่างกายทั้งหมดถูกส่งจากเท้าของเขาไปยัง Chaos Bell ทันใดนั้นนาฬิกาแห่งความโกลาหลก็กระแทกลงกับพื้นอีกครั้ง ให้ความสนใจกับบัญชีอย่างเป็นทางการ บุ๊คเครนเบสแคมป์จะส่งเงินสดและเหรียญหากคุณให้ความสนใจ พื้นดินที่นาฬิกาเคออสปกคลุมจมลงในทันที ไฟฮวงจุ้ยดินพ่นออกมาจากพื้นดินอย่างต่อเนื่อง ในระฆังแห่งความโกลาหลระฆังที่สั่นสะท้านฟ้าก็ดังขึ้น และมันก็คงอยู่เป็นเวลานาน พลังทำลายล้างหมุนวนและกระทบกระเทือนในเคออสเบลและ LU พีลินซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยเคออสเบลก็ได้รับผลกระทบและหมุนวนไปมา เมื่อ LU หยิปิงควบคุมเคออสคล็อกให้บินอย่างช้าๆเขาเห็นว่าในพื้นดินที่ปกคลุมไปด้วยเคออสเบลโลกก็หายไปอย่างสมบูรณ์มีเพียงชั้นหนึ่งต่อจากอีกชั้นหนึ่งของคลื่นอากาศที่น่าสะพรึงกลัวและมีเพียงกระแสลมที่พัดไปมาอย่างบ้าคลั่งเท่านั้นน้ำและไฟ ในใจกลางของคลื่นลมมีชายชราผมหงอกคนหนึ่งชื่อลู่ไปหลิน ในเวลานี้ LU พีลินกำลังนอนอยู่กลางคลื่นอากาศและเขากำลังจะตายไม่มีใครเหมือนเดิมร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือดปากจมูกหูและตาของเขาเต็มไปด้วยเลือด เมื่อ LU หยงจี LU เฟงและคนอื่นๆเห็นสภาพที่น่าเศร้าของ LU พีลินพวกเขาทั้งหมดก็หน้าซีดมองไปที่ดวงตาของ LU หยิปิงด้วยความกลัวที่ควบคุมไม่ได้ LU หยิปิงมาที่ LU พีลิน LU พีลินที่กำลังจะตายพยายามอย่างเต็มที่ที่จะลืมตาและมองไปที่ LU หยิปิงเสียงของเขาอ่อนแอนามสกุลของฉันคือ LU ตอนนี้ฉันอยู่ภายใต้คำสั่งของเดมอนซูลูอูถ้าฉันตายบรรพบุรุษปีศาจจะมาหาคุณปีศาจซูลูอูอัญญประกาศคู่ LU หยงจี LU เฟงและใบหน้าของคนอื่นๆเปลี่ยนไปอย่างมาก บรรพบุรุษปีศาจราหูคือการดำรงอยู่ที่เหนือกว่าราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่หลงชิงอราชาแห่งความโกลาหลก็ยังอิจฉาเขาอย่างมาก ในเวลาเดียวกัน LU หยงจี LU เฟงและคนอื่นๆต่างก็มองไปที่ LU พีลินด้วยความโกรธมนุษย์และปีศาจคนป่าเถื่อนอยู่ในน้ำและไฟเสมอฉันไม่รู้ว่ามหาอำนาจของมนุษย์จำนวนเท่าใดที่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของบรรพบุรุษปีศาจและแม้แต่ผู้อาวุโสและผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลลูพวกเขายังถูกปีศาจฆ่าและตอนนี้ LU พีลินได้รับใช้ปีศาจแล้ว LU หยิปิงยิงด้วยมือข้างหนึ่งและยิงเหล็กในที่ตกลงบนพื้นในระยะไกลในมือของเขา LU พีลินมองไปที่หนามที่กระจายวิญญาณเขายิ้มท่านโมซูมอบหนามนี้ให้ฉันแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอย่างชัดเจนแต่ก็สามารถเห็นได้ว่าราหูให้ความสำคัญกับเขามากมิฉะนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ปีศาจอย่างหนามสมบัติให้เขาอย่างไรก็ตามหลู่ยี่ผิงโบกมือและหนามแห่งการขับไล่วิญญาณก็แทรกเข้าไปในหน้าอกของ LU พีลินโดยตรงและหายไป LU พีลินกรีดร้องมองดูหนามที่แทงทะลุหน้าอกของเขาด้วยความกลัวจากนั้นจ้องไปที่ LU หยิปิงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง LU หยิปิงฉันตายแล้วคุณจะลงมากับฉันเร็วๆนี้อาจารย์ซูจะฉีกคุณออกเป็นชิ้นๆและคุณจะแย่กว่าฉัน LU หยิปิงไม่ได้พูดไม่สนใจคู่ต่อสู้จากนั้นปิดกั้นพลังของคู่ต่อสู้โยนมันลงในเขียนคุณขอรอนจากนั้นหันหลังกลับและกลับไปที่ถนนข้างหน้าสีกิง LU หยงจีและคนอื่นๆ LU หยงจีและคนอื่นๆมองไปที่ LU หยิปิงที่กำลังเดินอยู่มือและเท้าของพวกเขาสั่นเทา LU หยิปิงชี้วิถีชีวิตและเทลงในร่างของเอเกซูอาการบาดเจ็บของเอเกซูนั้นเล็กน้อยและเขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อ LU หยิปิงกำลังทำความสะอาด LU พีลินเชนดีลินและเก่าหนิงก็มาถึงถ้ำของคองคีวิงอาจารย์ของพวกเขา คองคีวิงเป็นลูกศิษย์ที่อายุน้อยที่สุดของลองเฉงราชาแห่งความโกลาหลและเป็นที่ชื่นชอบของลองเฉงมากที่สุดคองคีวิงขมวดคิ้วเมื่อได้ยินว่าฝ่ามือของศิษย์เชนดีลินถูก LU หยิปิงบิดเบี้ยว คือตระกูลหลู่หลู่อี้ผิงใช่หรือไม่ก้องชิงถาม ใช่หลู่อี้ผิงจากตระกูลลู่เชนดีลินกล่าวอย่างขมขื่น LU หยิปิงรู้จักตัวตนของเราและยังคงเล่นหนักเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้มองท่านอาจารย์คุณและครอบครัวเก่าของเขาในสายตาและน่าเกลียดใช่เผิงตงหยวนอยู่ที่นั่นในเวลานั้นและเห็นหลู่ยี่ผิงยิงใส่เราแต่ไม่ได้หยุดเขาทำโดยตั้งใจคองคีวิงเอส ตาแข็งแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมชาติของสาวกทั้งสองของเขาแต่สิ่งที่เขาพูดในตอนนี้อาจจะดูอิจฉาเล็กน้อย แต่ความจริงก็คือลูกศิษย์ของเขาได้รับบาดเจ็บที่สำนักงานใหญ่ของหอการค้านิรันดร์ ท่านอาจารย์ LU หยิปิงมีกลิ่นไอของหองมองมากมายเกาหนิงกล่าวว่าเราเห็นด้วยตาของเราเองว่าเขาดึงออร่าของหองมอง20,000 ชิ้นเพื่อแลกเปลี่ยนกับเพ่งดงยวนโดยไม่กระพริบตาพลังบรรพกาล20,000 ชิ้นคองคีวิงตกตะลึงใช่เกาหนิงอธิบายรายละเอียดข้อตกลงระหว่าง LU หยิปิงและเพ่งดงยวนอย่างรวดเร็วในขณะนั้น ดวงตาของคองคีวิงกระพริบ LU หยิปิงใช้บูโซเมลเทนเมื่อเขาต่อสู้กับ LU อยู่ชาวดูเหมือนว่าเขาจะซื้อหินภูเขาบูโซจากเพ่งดงยวนเพื่อฟื้นฟูพลังของบูโซเมลเทนในมือของเขา เป็นเพียงว่าเขาอยู่ที่นั่นด้วยกำลังมองหาแผ่นหยกแห่งโชคลาภอยู่หรือเปล่า เขามีชิ้นส่วนอื่นของแผ่นหยกแห่งความโชคดีอยู่ในมือของเขาด้วยเหรอ เชนดีลินกล่าวว่าเป็นไปได้ที่ LU หยิปิงมีเศษแผ่นหยกแห่งโชคลาภท่านอาจารย์กำลังมองหาแผ่นหยกแห่งโชคลาภอื่นๆ มีเศษแผ่นหยกที่โชคดีจริงดีจริงถ้าเราสามารถจับพวกมันและนำเสนอให้เจ้านายตำแหน่งของคุณก็จะมั่นคงราวกับภูเขา และบางทีอาจารย์และผู้อาวุโสของเขาอาจจะส่งต่อเอกวนกล่องเก้าเทินให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ จีอูนส่วนเอกวนกงนี่คือวิธีการฝึกฝนระดับไข่เตียนซึ่งปังกูส่งต่อไปยังหลองเชง คองคีวิงอดไม่ได้ที่จะขยับ แม้ว่า LU หยิปิงจะไม่มีชิ้นส่วนของแผ่นหยกอยู่บนร่างกายของเขา แต่ก็ต้องมีหองมองกี่จำนวนมากในร่างกายของเขา ถ้าเขาสามารถกำจัดพลังปราณหองอเหมิง20,000ได้ตามต้องการเขาอาจมีหองอเหมืองฉีเพียง200,000หรือ300,000ในร่างกายของเขา มาดูกันว่าตอนนี้หลู่อี้ผิงอยู่ที่ไหน คองคีวิงสั่งเชนดีลินและเก่าหนิง เชนดีลินและเก่าหนิงเป็นผู้นำและในไม่ช้าพวกเขาก็ค้นพบเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่าง LU หยิปิงและ LU พีลิน คองคีวิงตกตะลึงเมื่อรู้ว่าแม้แต่ LU พีลินก็พ่ายแพ้ LU หยิปิง ฉันไม่นึกเลยว่าหลู่อี้ผิงจะแข็งแกร่งขนาดนี้ คองคีวิงไตร่ตรอง อย่างไรก็ตามเมื่อเขาและ LU อยู่ชาวเล่นกันเองคีวิงยุนเป็นเพียงหมู่เดียวทำไมเขาถึงเพิ่มขึ้นครึ่งหมู่ทันที เชนดีลินเกาหนิงทั้งสองต่างก็งงงวย แม้ว่าหลู่อี้ผิงจะแข็งแกร่งในการต่อสู้แต่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณอย่างแน่นอน อาจารย์เฉาหนิงกล่าว แม้ว่าคองคีวิงจะเป็นลูกศิษย์ที่อายุน้อยที่สุดของเคออสคิงลองเชงแต่ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้อ่อนแอ เขาเป็นระดับกลางของโฮลี่คิงและคีวิงยุนได้บุกทะลวงไปถึง5เอเคอร์แล้ว ความแข็งแกร่งของเขาคือ7หรือ8เท่าของ LU พีลิน คองคีวิงคิดเกี่ยวกับมันและกล่าวว่าให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวของ LU หยิปิงเมื่อเขาออกจากครอบครัว LU เขาจะรายงานให้ฉันทราบ อัญประกาศคู่จุด ในเวลานี้ในวังของ LU หยิปิง LU หยิปิงนั่งไขว่ห้างใต้เจียนชูนำ LU พีลินออกไปแล้วควบคุมเจียนชูเพื่อเริ่มกินพลังของ LU พีลินของโฮลี่คิงพลังของเกรดดาวและพลังของแหล่งที่มาของพระกาย ใช้เวลาไม่นานกว่าผลไม้สีทองของถนนจะเติบโต ผลของถนนสายนี้ใหญ่กว่าถนนหลู่โหยวเฉามากและแสงสีทองก็พร่างพราย หลู่ยี่ผิงกลืนผลไม้ของถนนและเริ่มปรับแต่ง ตั้งแต่เข้าสู่อาณาจักรแห่งความโกลาหลเขาก็เร่งรีบมากขึ้นในการปรับปรุงความแข็งแกร่งของตัวเอง แม้ว่าพลังการต่อสู้ของเขาตอนนี้เทียบได้กับพลังอำนาจระดับกลางของเซนคิงแต่เขาก็ยังอ่อนแอเกินไปในการเผชิญหน้ากับ King of Chaos Demon Ancestor และ Barbarian Ancestor เขาต้องปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาโดยเร็วที่สุดอย่างน้อยก็ให้ถึงจุดสูงสุดของราชาเซียนก่อน บทที่ 446 ฉันแค่อยากให้เขาโกรธ ตราบใดที่หลู่อี้ผิงทะลวงไปสู่จุดสูงสุดของราชาศักดิ์สิทธิ์บวกกับความสำเร็จระฆังแห่งความโกลาหลภูเขาปูโจและศิลปะอายุยืนเขาจะไม่กลัวที่จะพบกับราชาแห่งความโกลาหลบรรพบุรุษปีศาจและคนป่าเถื่อนบรรพบุรุษ ไม่นานหลังจากที่ LU หยิปิงกลืนผลไม้ของถนนผลของถนนก็กลายเป็นคลื่นลูกใหญ่รุมไปทั่วร่างของ LU หยิปิง แสงของ LU หยิปิงบนหัวของคีวิงยุนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและรูอีกวางไม่แน่ใจคีวิงยุนซึ่งเดิมมีเนื้อที่1เอเคอร์ครึ่งเติบโตอย่างรวดเร็วจนเกือบ2เอเคอร์ ฮึมเมื่อ LU หยิปิงและคีวิงยุนบุกทะลวงพื้นที่2เอเคอร์ทั้งตัวของเขาก็ระเบิดออกเป็นวงกว้าง ค่ำคืนผ่านไป เมื่อ LU หยิปิงกลั่นผลไม้ของถนนอย่างสมบูรณ์คีวิงยุนเหนือหัวของเขาก็ทะลุไปถึง3เอเคอร์ เดิมทีเขาคีวิงยุน1เอเคอร์ครึ่งตอนนี้3เอเคอร์เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า แม้ว่ามันจะเพิ่มเป็น2เท่าแต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นมากกว่า2เท่า อย่างไรก็ตาม LU หยิปิงไม่ได้รีบร้อนที่จะออกไปแต่ยังคงฝึกฝนศิลปะ Immortal Heavenly Wood Art และเพิ่งออกมาจากห้องหลังจากนั้นไม่กี่วัน ทันทีที่ LU หยิปิงออกจากห้องเขาเห็นเอเกซูเดินไปและพูดว่าหยิปิงแวงหาโอเซหัวหน้าครอบครัวแวงอยู่ที่นี่ในห้องโถงใหญ่เขาบอกให้คุณออกไปพบเขา จากนั้นเขาก็พูดว่ามีเจ้านายหลายคนในตระกูลหวังแวงหาโอเซเขายังพาหลานชายของเขาวางเต่ามาที่นี่ด้วยและเจตนาไม่ดี เมื่อได้ยินว่าแวงหาโอเซนำแวงเต่ามาที่นี่ LU หยิปิงรู้ถึงเจตนาของอีกฝ่าย วันนั้น LU อยู่พาแวงเต่าบุกเข้าไปในลานบ้านของ LU สี่กิงน้องสาวของเขาต่อมาหลังจากที่เขาทำความสะอาด LU อยู่เขาก็ชี้ไปที่วังเต่าและปลดวังเทา หลังจากนั้นเขาได้ยินน้องสาวของเขา LU สีกิงพูดว่าแวงหาโอเซรักหลานชายของเขาแวงเต่ามาก ดูเหมือนว่าแวงหาโอเซมาที่นี่เพื่อแวงเต๋าหลู่อี้ผิงไปที่ห้องโถงใหญ่ เมื่อฉันมาถึงห้องโถงใหญ่ฉันเห็นว่าห้องโถงใหญ่ถูกความมืดปกคลุมและคนหลายร้อยคนมาจากตระกูลหวางแวงหาโอเซนั่งตัวตรงตรงกลางห้องโถง LU แก่งซองหัวหน้าตระกูล LU กำลังคุยกับแวงหาโอเซโดยไม่พูดอะไร LU หยงจีและ LU เฟงก็อยู่ที่นั่นด้วย ตระกูลหลู่ตระกูลหวางตระกูลจูตระกูลฉินในตระกูลใหญ่สี่ตระกูล ตระกูลสู่แข็งแกร่งที่สุดรองลงมาคือตระกูลกินตระกูลแวงและตระกูล LU ในฐานะหัวหน้าของตระกูลแวงความแข็งแกร่งของตระกูลแวงนั้นแข็งแกร่งกว่าของ LU แก๊ง LU หยงจีและคนอื่นๆแวงหาโอเซเป็นราชานักบุญระดับกลางและขี่วิงยุนได้ปลูกฝังถึง6เอเคอร์และมีพลังแห่งการต่อสู้ของกษัตริย์นักบุญ600ล้านคน อย่างไรก็ตามตอนนี้ที่ LU หยิปิงมีพลัง300ล้านดูเซนคิงหากเขาใช้ Immortal Heavenly Wood Art ร่วมกับความสำเร็จของเขา Chaos Bell และบูโซเมลเทนเขาอาจไม่มีพลังที่จะต่อสู้ เมื่อทุกคนในห้องโถงเห็นหลู่ยี่ผิงเข้ามาทุกคนก็มองไปที่หลู่ยี่ผิง ยี่ปิงคุณมาแล้ว LU แก๊งหัวหน้าครอบครัว LU ลุกขึ้นและทักทายด้วยรอยยิ้ม LU หยิปิงพยักหน้าโดยไม่ทักทายแวงหาโอเซเขาไปที่ที่นั่งและนั่งลง แวงหาโอเซจ้องที่ LU หยิปิงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความโกรธและเขากล่าวว่าในวันประชุมอันศักดิ์สิทธิ์ของตระกูล LU หลานชายของฉันแวงเต๋ามากับครอบครัวแวงของฉันเพื่อแสดงความยินดีกับครอบครัว LU ครอบครัวหวางของฉันใจดีมากแต่ฉันไม่ได้คาดหวังให้หลานชายของฉันอย่างไรก็ตามแวงเต๋าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากดาวอี LU หยิปิงและมูลนิธิของเขาถูกยกเลิกศิษย์เต๋า LU หยิปิงหมายถึงอะไรเท่าที่ฉันรู้หวางเต๋าไม่ได้ทำให้เพื่อนลัทธิเต๋าหลู่อี้ผิงขุ่นเคืองขอให้ LU หยิปิงมอบตระกูลแวงให้ฉันด้วยแถลงการให้คำแถลงของหวังห้าวอเจอแก่ฉันหลังจากที่หวังห้าวอเจอพูดน้ำเสียงของเขาก็เพิ่มขึ้น ทันใดนั้นห้องโถงก็ตึงเครียดเจ้านายของตระกูล LU รู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ฝ่ามือเท่านั้น คุณคิดอย่างไร LU หยิปิงดูเฉยเมยราวกับว่าเขาไม่เห็นวิญญาณชั่วร้ายในดวงตาของแวงหาโอเซและกล่าวอย่างสบายๆว่าคุณต้องการให้ฉันอธิบายอะไรให้คุณหยีเฉินวังเทาเป็นหลานชายที่รักที่สุดของฉัน ฉันได้ใช้ทรัพยากรมากมายกับเขา จากนั้นเขาก็เปลี่ยนน้ำเสียงและพูดว่าทำไมคุณ ลู่ครอบครัวต้องชดใช้ เขายิ้มแล้วพูดว่านี่เป็นเรื่องปกติและควรจ่ายค่าชดเชยหวางห้าวอเจ๋อพูดขึ้นมาทันทีว่าหองอเหมืองฉี20,000ชิ้นอะไร LU แก๊ง LU หยงจีและคนอื่นๆกินและพูดว่า20,000ฉีของหองมองแวงหาโอเซมองไปที่ LU หยิปิงในแง่ของความมั่งคั่งของเพื่อนดาวอิน LU หยิปิง20,000กี่ของหองมองมีความสำคัญมากสำหรับ LU หยิปิงสหายเต่าไม่พูดมาก LU หยิปิงมองไปที่แวงหาโอเซและเยาะเย้ยข่าวของตระกูลแวงนั้นรู้ดีเห็นได้ชัดว่าแวงหาโอเซรู้เกี่ยวกับการทำธุรกรรมของเขากับเพ่งดงยวนที่หอการค้านิรันดร์ไม่เช่นนั้นแวงหาโอเซจะไม่สามารถพูดอะไรได้มันคือ20,000ฉีของหองมองและมีเพียงกี่ของหองมอง แวงหาโอเซยิ้มและพูดว่าใช่ฉันรู้เกี่ยวกับการทำธุรกรรมของคุณกับเพ่งดงยวนในหอการค้านิรันดร์ดาวอิน LU หยิปิงสามารถรับหองมองกี่20,000ชิ้นได้อย่างง่ายดายฉันต้องการหองมองกี่20,000ชิ้นตอนนี้ไม่นับเพิ่มเติม LU แก๊ง LU หยงจีและคนอื่นๆมองไปที่ LU หยิปิงด้วยความประหลาดใจ พวกเขาได้ยินสิ่งที่หวังห้าวอเจอพูด LU หยิปิงไปที่สำนักงานใหญ่ของ Eternal Chamber of Commerce เพื่อแลกเปลี่ยนกับเพ่งดงยวนเมื่อไม่กี่วันก่อนและใช้หองมองกี่20,000ชิ้นแวงหาโอเซกล่าวต่อนอกจากนี้เรื่องนี้เป็นเพราะพี่สาวของคุณ LU สีกิงฉันต้องการให้ LU สีกิงน้องสาวของคุณคุกเข่าและขอโทษแวงเต๋า LU หยิปิงได้ยินคำพูดและพูดอย่างเฉยเมย20,000ชิ้นส่วนของหองมองกี่ต่อต้านฉันไม่ต้องพูดอะไรมากแต่ฉันจะไม่ให้หองมองกี่ชิ้นเดียวและน้องสาวของฉันจะขอโทษไม่ได้เมื่อ LU หยิปิงกล่าวว่าเขาจะไม่ให้หองมองกี่แม้แต่ชิ้นเดียวแวงหาโอเซมีความสุขมากดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสุขจ้องมองที่ LU หยิปิงอย่างดุเดือดเขายิ้มอย่างเคร่งขรึมแล้วคุณหมายความว่าอย่างไรหลานชายของฉันสมควรที่จะถูกยุบแค่นั้นแหละวังเต่าที่อยู่เบื้องหลังวังหาโอเซมองไปที่ LU หยิปิงอย่างโกรธเคือง ไม่เลวใบหน้าของ LU หยิปิงเป็นปกติแวงหาโอเซลุกขึ้นอย่างโกรธเคือง LU แก๊ง LU หยงจีและคนอื่นๆตกใจท่านผู้เฒ่าหวางเข้าใจผิดเราไม่ได้หมายความอย่างนั้น LU แก๊งอธิบายอย่างกระตือรือร้น แวงฮาโอเซไม่ได้มอง LU แก๊งแต่จ้องที่ LU หยิปิงจ้องไปครู่หนึ่งแล้วเยาะเย้ยโอเค ฉันไม่ให้ห่องมองกิแม้แต่ชิ้นเดียวใช่ไหมหลานชายของฉันไม่คุ้มกับห่องมองกิแม้แต่คนเดียวใช่ไหม จากนั้นเขาก็หันไปมองที่ลูกัง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าโทษครอบครัวหวางของฉันที่โหดเหี้ยม ถึงเจ้านายของตระกูลหวางไปกันเถอะ อัญญประกาศคู่ ปรมาจารย์แห่งคอม ครอบครัววังติดตามอย่างใกล้ชิด LU แกงไล่ตามเขาและต้องการอธิบายแต่แวงฮาโอเซจากไปโดยไม่หันศีรษะ LU แกงเฝ้าดูแวงฮาโอเซและคนอื่นๆที่กำลังจากไปและอยู่ที่นั่น หลังจากที่หวางห้าวอเจอจากไปเขาพูดกับเจ้านายที่อยู่รอบตัวเขาด้วยใบหน้าที่เย็นชาไปข้างหน้าและกำจัดสาวกตระกูลลู่ทั้งหมดในเขตราชวงศ์ของฉันแล้วโยนพวกเขาออกจากพื้นที่ราชวงศ์ของฉันดิปรมาจารย์รอบๆแวงฮาโอเซตกใจ หัวหน้าครอบครัวหมายความว่าอย่างไร ปรมาจารย์แห่งตระกูลหวางถามอย่างระมัดระวัง ตอนนี้ดวงตาของแวงฮาโอเซเย็นชา นอกจากนี้ให้ผู้คนให้ความสนใจ LU สีกิงทันทีที่เธอออกจากพื้นที่ครอบครัว LU พวกเขาจะปล่อยให้คนดำเนินการและขับไล่เธอ ปรมาจารย์ผู้เฒ่านี่มันไม่ดีใช่ไหม ผู้อาวุโสของตระกูลหวางกล่าวอย่างลังเล ฉันได้ยินมาว่าหลู่ยี่ผิงรักลู่จื้อชิงมาก แวงฮาโอเซเยาะเย้ย LU หยิปิง ฉันแค่ต้องการให้เขาโกรธและโกรธและพาเขาไปยังพื้นที่ครอบครัวแวงของเรา บทที่ 447 สถานที่ฝังศพของหลู่ยี่ผิง ท่านอาจารย์ผู้มีเกียรติ ผู้อาวุโสของตระกูลหวางยกยอด้วยรอยยิ้ม แวงฮาโอเซยิ้มอย่างเย็นชา LU พีลินเข้าร่วม Demon Race และเมื่อถึงเวลาให้มีคนกระจายข่าวโดยบอกว่ามีคนมากมายในตระกูล LU ที่ LU พีลินเข้าร่วม Demon Race ในตอนนี้ดวงตาของผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลหวางเป็นประกายและเขายิ้มกล่าวว่า ในตอนนั้นครอบครัวหวังของเราไม่ต้องทำอะไรเลย มหาอำนาจในโลกแห่งความโกลาหลจะโจมตีตระกูลลู่แวงฮาโอเซยิ้มและพูดว่าถูกต้อง หลังจากที่ตระกูลหวางจากไปหลู่ยี่ผิงก็ไปหาน้องสาวของเขา ในลานบ้านของ LU สีกิง LU สีกิงกำลังฝึกดาบด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เขามอบให้เขาเมื่อ2-3วันก่อน พลังงานดาบเป็นแนวตั้งและแนวนอน และในแสงดาบมีการขึ้นลงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จางๆ วิชาดาบก็ถูกส่งผ่านไปยังเธอโดย LU หยิปิงในทุกวันนี้ เมื่อเห็นทักษะดาบของน้องสาวของเขา LU หยิปิงก็พยักหน้าอย่างลับๆแม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงไม่กี่วันแต่ทักษะดาบของน้องสาวของเธอก็พัฒนาขึ้นมาก พี่ชาย เมื่อเห็น LU หยิปิงกำลังมา LU สีกิงก็หยุดการใช้ดาบของเขายิ้มและเดินไปหลู่อี้ผิงยิ้มและกล่าวว่าวิชาดาบนั้นดีอย่างไรก็ตามสำหรับวิชาดาบสุริยันจันทรานี้คุณต้องปฏิบัติตามกฎของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์บ่อยๆก่อนที่คุณจะสามารถฝึกฝนได้สำเร็จ รับทราบครับพี่ LU สีกิงยิ้มหวานแล้วดึงแขนของ LU หยิปิงและ LU หยิปิงเดินไปที่โต๊ะหินและนั่งลงหลู่ยี่ผิงยิ้มและพูดว่าคุณกลืนผลไม้จากถนนแล้วหรือยัง LU สีกิงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าฉันเพิ่งอยู่ในยุคแรกๆของเทียนซุนและการกลืนผลไม้จากถนนก็รู้สึกสิ้นเปลืองเกินไป ดังนั้นฉันวางแผนที่จะรอทะลวงผ่านไปยังขั้นปลายของเทียนซุนหรือจุดสูงสุดของขั้นปลายจากนั้นกลืนและปรับแต่งหลู่ยี่ผิงส่ายหัวและกล่าวว่าไม่จำเป็นผลไม้ชนิดนี้ของดาวพี่ใหญ่คุณสามารถกลืนกลั่นตอนนี้พี่ใหญ่จะปกป้องกฎหมายสำหรับคุณรอสักครู่ใน ไม่กี่วันหลังจากที่อาณาจักรของคุณมั่นคงพี่ใหญ่จะให้อีกอันหนึ่งแก่คุณตอนนี้กลืนและกลั่น LU สีกิงตกใจหลู่อี้ผิงพยักหน้าเขาเรียนรู้จากเผิงตงหยวนว่าแผ่นหยกนำโชคของเขาถูกพบที่ชายแดนจักรวาลจดหมายที่เผิงตงหยวนมอบให้เขาระบุตำแหน่งเฉพาะดังนั้น LU หยีปิงจึงวางแผนที่จะไปที่ชายแดนของจักรวาลเพื่อดูว่าเขาจะหามันเจอหรือไม่แผ่นหยกนำโชคอื่นๆดังนั้นก่อนที่จะไปยังพรมแดนของจักรวาลเขาต้องการปรับปรุงความแข็งแกร่งของ LU สีกิงให้มากที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน LU สีกิงหยิบผลของเกรดดาวออกมาแล้วกลืนมันเข้าไปภายใต้การคุ้มครองของ LU หยีปิงและเริ่มออกกำลังกายเพื่อปรับแต่ง ในไม่ช้าร่างกายของ LU สีกิงก็สว่างไสวและแสงจากถนนก็แอร์วอบวับไปทั่วร่างกายของเขา LU หยิปิงเป็นบูชาสวรรค์แต่ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี่คือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่หลุดพ้นจากพลังศักดิ์สิทธิ์ของผลแห่งเต๋าใหญ่พลังของเต๋าผู้ยิ่งใหญ่และแหล่งกำเนิดของกายศักดิ์สิทธิ์ ในขั้นต้นด้วยความแข็งแกร่งของ LU 4กิงเทียนซุนการกลั่นผลของดาวของนักปราชญ์อย่าง LU หยีมิงนั้นยากและช้าแต่ภายใต้พลังศักดิ์สิทธิ์ของ LU หยีปิงการกลั่นของ LU 4กิงนั้นรวดเร็วและราบรื่นมาก พลังศักดิ์สิทธิ์ในท้องถนนพลังของถนนและพลังของแหล่งกำเนิดร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่หลั่งไหลเข้าสู่เส้นสายศักดิ์สิทธิ์ของ LU 4กิงทะเลแห่งกิและทะเลแห่งวิญญาณ ลมหายใจของ LU 4กิงแข็งแกร่งขึ้นเกือบทุก 2-3 นาที เพียง1 เดือนต่อมาด้วยความช่วยเหลือของ LU หยีปิงทำให้ LU 4กิงประสบความสำเร็จในการกลั่น หากปราศจากความช่วยเหลือของ LU หยีปิงลู่สี่กิงเพียงอย่างเดียวจะไม่สามารถปรับแต่งได้สำเร็จเป็นเวลาหลายร้อยหรือพันปี อย่างไรก็ตามหลู่ยี่ผิงกลัวว่าอาณาจักรน้องสาวของเขาจะไม่เสถียรดังนั้นเขาจึงปล่อยให้พลังศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ในผลไม้พลังของถนนและพลังของแหล่งกำเนิดร่างกายศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่ในร่างกายของลู่จือชิงต่อมาด้วยการฝึกฝนของ LU 4กิงพลังศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้พลังของเกรดดาวและพลังของแหล่งกำเนิดของ Holy Body จะยังคงหลั่งไหลออกมาช่วยให้มันพัฒนาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นความสำเร็จของการกลั่นของน้องสาวของเขาหลู่ยี่ผิงจึงวางแผนที่จะไปยังพรมแดนของจักรวาล อย่างไรก็ตามทันทีที่ฉันออกมาจากลานบ้านของพี่สาวฉันได้ยินเสียงร้องเศร้าและโกรธของลูกศิษย์หลายคนของตระกูลหลู่ หลังจากที่ LU หยีปิงได้ยินเขาตระหนักว่าสาวกตระกูล LU ทุกคนที่เข้าสู่พื้นที่ครอบครัวแวงในทุกวันนี้ล้วนแต่ถูกกำจัดโดยตระกูลแวงแล้วจึงโยนพวกเขาออกจากพื้นที่ตระกูลแวง แม้ว่าจะเป็นเพียงเดือนเดียวแต่สาวกตระกูล LU หลายหมื่นคนก็ถูกยกเลิกไปแล้ว ในห้องโถงใหญ่ของตระกูล LU LU แก๊งและ LU หยีจีกำลังนั่งอยู่ หวังห้าวอเจอเกินไปแล้วหลู่กังตบโต๊ะอย่างโกรธเคืองในบรรดาสาวกที่ถูกยกเลิกเหล่านี้ไม่เพียงแต่สาวกธรรมดาของตระกูล LU เท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายคนที่เป็นสาวกหลักของตระกูล LU หลานคนหนึ่งของเขาถูกฆ่าอย่างทารุณเช่นกัน LU หยีจีบ่นว่าถ้าไม่ใช่เพราะ LU หยีปิงสาวกจำนวนมากของตระกูล LU ของเราจะไม่ถูกสังหารอย่างทารุณโดยตระกูลแวง เรามีมิตรภาพบางอย่างกับครอบครัวหวังบิงยังบ่นว่าถ้า LU หยีปิงไม่ไปตามทางของตัวเองสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร LU แกงไม่มีอินเทออไรเฟสแต่เขาก็ไม่ค่อยพอใจกับ LU หยีปิง เพียง1 เดือนหลังจากที่ LU หยีปิงกลับมาครอบครัว LU ก็ไม่มีความสงบสุขไม่ต้องพูดถึงว่าตระกูลหลู่ได้ทำลายนักบุญผู้มีอำนาจ2คนในอาณาจักรของกษัตริย์พวกเขายังสร้างความไม่พอใจกับครอบครัวหวังด้วย พี่จิสือจะกลับมาเมื่อไหร่ LU หยีจีถาม LU แก๊ง ฉันได้รายงานเรื่องล่าสุดของตระกูลหลู่ไปยังจิซูและชายชราของเขาแล้วแต่ต้องใช้เวลาอีก1 เดือนนกว่าที่จิซูจะกลับมาลู่กังกล่าว ตอนนี้เขายังตั้งตารอการกลับมาของจิซูอย่างใจจดใจจ่อเพื่อนั่งในตระกูล LU จิซูเป็นโรงไฟฟ้าอันดับหนึ่งในตระกูล LU ซึ่งเป็นราชานักบุญระดับสูงอยู่แล้วและกิวิงยุนมีพื้นที่ถึง10 เอเคอร์แล้ว ตราบใดที่จิซูกลับมาจะไม่มีทางที่ LU หยิปิงจะมาลู่หอย่งจีพูดอย่างเย็นชาเมื่อถึงเวลาเขาจะรอที่จะถูกจิซูกล่าวหาสังหารนักบุญประจำตระกูลราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์เพิกเฉยต่อกฎของตระกูลเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเป็นอาชญากรรมร้ายแรงดิวันรุ่งขึ้น LU หยิปิงออกจากครอบครัว LU ก่อนออกจากตระกูลหลู่หลู่ยี่ผิงสั่งน้องสาวของเขาไม่ให้ออกจากสำนักงานใหญ่ของตระกูลหลู่หลังจากที่เขาจากไปหากมีสิ่งใดคุณสามารถหาเอเกซุได้ LU สี่กิงเขียนคำพูดของ LU หยิปิงทีละคนไม่นานหลังจากที่หลู่ยี่ผิงออกจากตระกูลหลู่ก้องชิงสิทธิ์ของราชาแห่งความโกลาหลได้รู้ว่าหลู่ยี่ผิงได้ละทิ้งตระกูลหลู่แล้ว คองคีวิงผู้ซึ่งกำลังรอให้ LU หยิปิงออกจากบ้านของ LU รู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินข่าวนี้ คุณรู้ไหมว่าหลู่ยี่ผิงไปทางไหนและเขาจะไปทางไหนเขาถามลูกศิษย์ของเขาเชนดีลินและเกาหนิง เฉินเต๋อหลินรีบกล่าวหลังจากที่ลู่ยี่ผิงออกจากพื้นที่หลู่เจียเขาก็มุ่งหน้าไปยังชิงหลงไห่ชิงหลงไห่คองคีวิงพูดกับตัวเองหลังจากนั้นไม่นานตัวเลข8ตัวก็พุ่งขึ้นไปในอากาศ ออกจากวังคงชิงคราวนี้คงชิงไม่ได้พาคนมามากนักนอกจากเขาเชนดีลินและเก่าหนิงแล้วเขายังนำราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5มาอีกด้วยราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5นี้แข็งแกร่งภายใต้คองคีวิงและพวกเขาก็จงรักภักดีและภักดีต่อเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับข่าวรั่วไหลไม่กี่คนแน่นอนว่าราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5นี้ก็ไม่อ่อนแอเช่นกันหนึ่งในนั้นแข็งแกร่งมากเกือบจะเท่ากับเขาคีวิงยุนได้ปลูกฝังไปแล้วกว่า4 เอเคอร์ คองคีวิงและคนอื่นๆรีบไปที่คีวิงลองไฮเขาต้องการรีบไปที่คีวิงลองไฮก่อน LU หยิปิงแล้วตั้งตาข่าย หลู่อี้ผิงชิงหลงไห่เป็นสถานที่ฝังศพของคุณ เฉินเต๋อหลินกล่าวอย่างขมขื่นคองคีวิงรู้สึกถึงความเกลียดชังของสาวกของเขาและกล่าวว่าไม่ต้องกังวล LU หยิปิงไม่สามารถหลบหนีได้ ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งของเขา แม้ว่าราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ภายใต้คำสั่งของเขาจะเข้าร่วมกองกำลัง แต่ก็เพียงพอที่จะสังหาร LU หยิปิง เรียนคลิกในและให้ความคิดเห็นที่ดี ยิ่งคะแนนสูงยิ่งอัปเดตเร็วว่ากันว่าน้องใหม่คะแนนเต็มเจอเมียคนสวยตอนจบบีบทที่ 448 การต่อสู้ของชิงหลงไห่ ชิงหลงไห่ตั้งอยู่ทางใต้ของอาณาจักรแห่งความโกลาหล และยังเป็นสถานที่แห่งเดียวที่จะไปยังเมืองร้างทางตอนใต้ของจักรวาล หลังจากที่ LU หยิปิงออกจากบ้านของ LU เขาก็ไปตลอดทางและใช้เวลาไม่นานก่อนที่เขาจะมาถึงภูเขาคุนลอง ไม่ไกลจากภูเขาคุนลองคือขีวิงลองไฮ ในคืนนั้นที่ไหนสักแห่งในหุบเขา LU หยิปิงยกกองไฟเรียกต้นซันไห่บิคาสจากนั้นตัดเนื้อสัตว์ที่เตรียมไว้เป็นชิ้นๆและโยนมันลงไปในต้นชบาดวงอาทิตย์ หลังจากผ่านพาราโบลาที่สมบูรณ์แบบเนื้อของสัตว์เหล่านี้ผ่านไฟที่แท้จริงของดวงอาทิตย์ของต้นชบาที่ดวงอาทิตย์แล้วตกลงมาปรุงสุกเต็มที่และมีกลิ่นหอมเย้ายวนหลู่ยี่ผิงมองดูเนื้อสัตว์ร้ายเหล่านี้ที่ตกลงมาจากต้นชบาดวงอาทิตย์และอดไม่ได้ที่จะนึกถึงราศีพฤษภเขามังกรเขาย่างเนื้อด้วยไฟที่แท้จริงของดวงอาทิตย์และใช้ต้นไม้เพื่อทำให้เย็นลงความคิดเหล่านี้ยังคงคิดโดยเสี่ยวจินฉันไม่รู้ว่าเขาอาศัยอยู่ในอาณาจักรเบื้องล่างอย่างไรในช่วงปีที่ฝึกฝนมายาวนานของ LU หยิปิงราศีพฤษภเขาเขามังกรใช้เวลาส่วนใหญ่กับเขาแม้กระทั่งน้องสาวของเขาพ่อแม่ของเขาไม่ได้ใช้เวลากับเขามากเท่ากับราศีพฤษภเขามังกรขณะที่หลู่อี้ผิงกำลังกินเนื้อสัตว์และดื่มไวน์ศักดิ์สิทธิ์ว่านหลงทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงท้องฟ้าแตกสลายอย่างไรก็ตามในหุบเขาแห่งนี้เขาได้ตั้งแนวป้องกันขนาดใหญ่ไว้แล้วดังนั้นเขาจึงไม่กังวลว่าผู้คนจะพบเขาท่านอาจารย์ชิงหลงไห่อยู่ไม่ไกลในขณะนี้เสียงที่คุ้นเคยมาจากระยะไกลเมื่อ LU หยิปิงได้ยินเสียงของเชนดีลินเขาอดไม่ได้ที่จะตกใจเอาละมาเร่งความเร็วกันเถอะก่อนหลู่อี้ผิงเราจะรีบไปที่ชิงหลงไห่และจัดตั้งเทพเจ้าอสูรจำนวน 3,000 องค์อีกเสียงหนึ่งดังขึ้นด้วยความเร็วของ LU หยิปิงเราน่าจะไปถึงขีวิงลองไฮได้ภายใน3 หรือ 4 วันยูอันยูอันจากที่นี่คองขีวิงเชนดีลินและเก่าหนิงมาจากฟากฟ้าผ่านหุบเขาแล้วจากไปเมื่อผ่านหุบเขาโรงไฟฟ้าของราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็เหลือบมองดูหุบเขาแต่ในสายตาของเขาหุบเขาว่างเปล่าโดยสิ้นเชิงเมื่อมองไปที่คองขีวิงเชนดีลินและเก่าหนิงทั้ง8คนก็จากไปและหายไปในที่สุดดวงตาของ LU หยิปิงก็เย็นชาชิงหลงไห่เทพปีศาจ 3,000 ตนหลู่อี้ผิงเยาะเย้ยคองขีวิงคิดว่าเขายังมีเวลาอีก3 หรือ 4 วันในการไปขีวิงลองไห่แต่คองขีวิงคงไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมาถึงก่อนเวลาอันควรหลังจากที่เขากลั่นผลเกรดดาวของ LU พีลินความเร็วของเขาก็ดีขึ้นอย่างมาก LU หยิปิงลอยขึ้นไปในอากาศข้ามคองขีวิงและคนอื่นๆจากนั้นไปที่ขีวิงลองไฮด้วยกำลังทั้งหมดของเขาคงชิงและคนอื่นๆไม่ได้วางแผนที่จะจัดกลุ่มเทพอสูร 3,000 คนในชิงหลงไห่เพื่อจัดการกับเขาดังนั้นเขาจึงรีบไปที่ชิงหลงไห่ก่อนและจัดรูปแบบไม้ท้องฟ้าอมตะ The Immortal Heavenly Wood Array เป็น array ระดับเปิดโล่งที่ LU หยิปิงเข้าใจจากรูปแบบของเจียนชูอเวนิวอาจกล่าวได้ว่าเป็น array ที่ทำจากไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทุกอาณาจักรอย่างไรก็ตามเพื่อจัดการก่อตัวของไม้ท้องฟ้าที่เป็นอมตะนี้จำเป็นต้องสร้างต้นไม้ให้เป็นตาชั้นหินเมื่อจัดชุดไม้สวรรค์อมตะคองคีวิงและคนอื่นๆจะตายเมื่อพวกเขาเข้าสู่ Immortal Heavenly Wood Array เว้นแต่ว่าคนทั้ง8ของคองคีวิงสามารถทุบเจียนชูได้ไม่เช่นนั้นจะเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนีเจียนชูภายใต้การบินอันรวดเร็วของ LU หยิปิงในไม่ช้า LU หยิปิงก็รีบไปที่ขีวิงลองไฮและเมื่อเขามาถึงขีวิงลองไฮแล้ว LU หยิปิงก็เร่งสร้าง Immortal Timber Array ด้วยความเร็วของกลุ่มคองคีวิงเขาสามารถไปถึงขีวิงลองไฮได้ภายในเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงดังนั้นเขาจึงต้องสร้างรูปแบบที่ยอดเยี่ยมภายในครึ่งชั่วโมงถ้าหลู่ยี่ผิงอยู่คนเดียวคงจะเป็นเรื่องยากที่จะตั้งค่า Immortal Timber Array ภายในครึ่งชั่วโมงแต่ LU หยิปิงประสบความสำเร็จอย่างมากหลู่อี้ผิงเรียกเจียนสู้ออกมาภายใต้การควบคุมของหลู่อี้ผิงทันใดนั้นเหนือต้นไม้รังสีของแสงพุ่งขึ้นและอักษรรุนของเต่าเต่ายังคงควบแน่นจากใบไม้ร่วงหล่นทั่วท้องฟ้าราวกับฝนหลากสีแล้วจึงแพร่กระจายต่อไปต้นไม้มีกี่ใบรูนถนนนับไม่ถ้วนถือกำเนิดขึ้นจากใบไม้แทบจะในลมหายใจแม้ว่ารูนถนน10รูจะควบแน่นในระดับเดียวความเร็วก็ไม่เร็วเท่ากับการสร้างต้นไม้ ไม่กี่นาทีต่อมา ฉันเห็นว่ารูนของลู่ทางที่เจียนชูกลั่นตัวเป็นเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าซึ่งมีเป็นล้านล้านดวงครอบคลุมเกือบทั้งทะเลขีวิงลอง ทันทีหลังจากนั้นภายใต้คลื่นของ LU หยิปิงวิถีแห่งอักษรรูนเหล่านี้ยังคงควบแน่นและจากนั้นก็เชื่อมโยงเข้าด้วยกันเป็นต้นไม้ยักษ์แห่งแสง ทันใดนั้นต้นไม้ยักษ์แห่งแสงเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่าและเมื่อพวกมันอยู่ใกล้กันร่างกายของ LU หยิปิงและเจียนชูก็ซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่าและหายไป หลังจากซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่า LU หยิปิงรออย่างเงียบๆประมาณ 20 นาทีต่อมาคองคีวิงเชนดีลินและเก่าหนิงก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้า ไม่นานทั้ง8คนก็มาถึงชิงหลงไห่คองคีวิงมองไปที่ทะเลคีวิงลองซึ่งเขามองไม่เห็นขอบและกล่าวว่าน้ำในทะเลคีวิงลองยังคงใสอยู่จากนั้นเขาก็พูดว่าน่าเสียดายในไม่ช้ามันก็จะเปื้อนเลือดแน่นอนมันคือหลู่อี้ผิงเลือดคองคีวิงบินไปในทะเลคีวิงลองกับคน2-3คนและขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือน้ำทะเลคีวิงลองซี ทุกคนมาทำกันเถอะคองคีวิงพูดกับราชานักบุญผู้มีอำนาจทั้ง5ภายใต้คำสั่งของเขาตั้งค่ากลุ่มเทพอสูร3,000เข้าด้วยกันมันจะเร็วขึ้น ตรงกลางนาฬิกาขนาดยักษ์สีทองปรากฏขึ้นและนาฬิกายักษ์สีทองก็พังลงมาจากความว่างเปล่าด้วยความเร็วราวสายฟ้า คองคีวิงและคนอื่นๆต่างผงกศีรษะขึ้นด้วยความตกใจและเห็นระฆังสีทองขนาดยักษ์ที่ตกลงมาในทันใด ในขณะนั้นเองก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นทั่วท้องฟ้าและแผ่นดิน บูมเมื่อระฆังดังก้องไปทั่วฟ้าสวรรค์และแผ่นดินฟ้าสวรรค์และแผ่นดินดูเหมือนจะถูกกระแทกอย่างรุนแรง คนทั้ง8ในคงชิงต่างตกตะลึงเฉินเต๋อหลินและเฉาหนิงกระอักเลือดออกมาเต็มปากในเวลานี้8คนในคงชิงได้รับบาดเจ็บ เคออสเบลนั่นลู่อี้ผิงคองคีวิงแผดเสียงคำรามและกำลังจะลงมือแต่ในขณะนี้ในความว่างเปล่ากิ่งก้านนับร้อยล้านก็ดึงเข้าหาคนทั้ง8ของคองคีวิง กิ่งก้านเหล่านี้ปกคลุมท้องฟ้าเหนือทะเลคีวิงลองอย่างสมบูรณ์ คองคีวิงและคนอื่นๆตกใจและคีวิงหยุ่นเหยียดออกไปทันทีและยิงด้วยกำลังทั้งหมดของเขา8คนราชาศักดิ์สิทธิ์6คนและปราชญ์2คนที่เทศเต๋าถึงจุดสูงสุดแผดเสียงสวรรค์และโลกด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวทำลายกิ่งก้านที่หนักอึ้งออกไปแต่ถึงกระนั้น8คนของคง ชิงก็ยังถูกความโกลาหลผลักไปมากระดิ่งคนทั้ง6ของคองคีวิงไม่เป็นไรเชนดีลินและเก่าหนิงเป็นเพียงจุดสูงสุดของนักบุญพวกเขาไม่สามารถต้านทานเคออสเบลและพวกเขาอาเจียนเป็นเลือด เมื่อคองคีวิงและคนอื่นๆถูกเคออสเบลโจมตีกลับร่างเสื้อสีฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้า หลู่อี้ผิงเฉินเต๋อหลินและเฉาหนิงโกรธจัดคองคีวิงคำรามอย่างโกรธเคือง LU หยิปิงคุณติดพันความตายหลังจากเป็นลูกศิษย์ของหลงชิงอราชาแห่งความโกลาหลไม่มีใครกล้าโจมตีและฆ่าเขาเลย อย่างไรก็ตามทันทีที่คงชิงพูดจบเขาก็เห็นหลู่ยี่ผิงส่องประกายอยู่ข้างหน้าเขาและหลู่ยี่ผิงก็ชกต่อย ดวงตาของคองคีวิงดุร้ายและเขาก็ต่อยเขาบูมพื้นผิวของทะเลคีวิงลองถูกยกขึ้นนับหมื่นครั้งในทางกลับกันคองคีวิงถูกทิ้งระเบิดและถอยกลับครั้งแล้วครั้งเล่าหลังจากถอยห่างออกไปไม่กี่ไมล์ฟังเอสไอก็ยืนนิ่ง อะไรคนอื่นๆตกตะลึงเมื่อเห็นว่าคองคีวิงถูก LU หยิปิงผลักกลับ คองคีวิงก็ไม่อยากเชื่อเช่นกันเขาประเมินความแข็งแกร่งของ LU หยิปิงความแข็งแกร่งของ LU หยิปิงไม่สามารถแข็งแกร่งได้ เรียนคลิกในและให้ความคิดเห็นที่ดียิ่งคะแนนสูงยิ่งอัปเดตเร็วว่ากันว่าน้องใหม่คะแนนเต็มเจอเมียคนสวยตอนจบดิเวอร์ชันใหม่ของสถานีมือถือได้รับการอัปเกรดและที่อยู่คือข้อมูลและ bookmark synchronize กับสถานีคอมพิวเตอร์ไม่มีโฆษณาอ่านสดบทที่ 449 วงเวียนใหญ่นี้มันคืออะไรกันนี้มากกว่า1เดือนความแข็งแกร่งของ LU หยิปิงกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหรือไม่อัศเจรีและจู่ๆก็เพิ่มขึ้นหลายครั้งเมื่อคองคีวิงตกตะลึงทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าหลัง LU หยิปิงมีต้นไม้ขนาดใหญ่มากจนเขานึกไม่ถึงได้ปรากฏขึ้น คองคีวิงเชนดีลินเก่าหนิงและคนอื่นๆต่างก็ตกใจเมื่อเห็นต้นไม้ต้นนี้ที่มีความหนาของทวีป เจียนสู้ในช่วงเวลาของเจียนชูคองคีวิงก็เข้าใจว่าทำไมความแข็งแกร่งของ LU หยิปิงจึงพุ่งสูงขึ้น เข้าใจแล้วคองคีวิงมองไปที่รัศมีของห่องมองที่หมุนรอบตัวของเจียนชูดวงตาของเขาสว่างไสวอย่างควบคุมไม่ได้ไม่มันเป็นความคลั่งไคล้เชนดีลินและเก่าหนิงคิดว่า LU หยิปิงมีห่องมองกีจำนวนมากบางทีอาจถึงหลายแสนคนตอนนี้พวกเขาดูห่องมองกีหลายร้อยล้านและพวกเขาสามารถคิดได้ว่าพวกเขาตกใจแค่ไหน ในเวลานี้ทันใดนั้นราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ภายใต้คำสั่งของคงชิงก็ยิงพร้อมกันและทุบเซียงอหลู่ยี่ผิงในทันใด เมื่อพวกเขาชนกับ LU หยิปิงทันใดนั้น Chaos Bell เหนือศีรษะของ LU หยิปิงก็สั่นด้วยแสงและดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ภูเขาและแม่น้ำเคลื่อนตัวก่อตัวเป็นเกราะป้องกันรูประฆัง พลังของราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้ากระแทกเข้ากับ barrier ป้องกันรูประฆัง เสียงดังปัง barrier ป้องกันรูประฆังถูกเขย่าออกไป แต่หลู่ยี่ผิงยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ โดยที่ขีวิงยุนอยู่บนหัวของเขาและร่างกายทั้งหมดของเขาถูกโอบด้วยลู่ทางไม่เคลื่อนไหวเลย เมื่อเห็นผลนี้ราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าก็ตกตะลึง ใบหน้าของคองคีวิงจมลงเมื่อเขาเห็นว่า LU หยิปิงมีพื้นที่3 เอเคอร์ของคีวิงยุนอยู่บนหัวของเขา ทันใดนั้นหลู่ยี่ผิงก้าวเข้ามาหาราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์และทันใดนั้นก็ชกต่อยราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้อ่อนแอกว่า LU พีลินดั้งเดิมมากเขาจะได้รับหมัดจาก LU หยิปิงได้อย่างไร เขาถูก LU หยิปิงปลิวไปด้วยการชกข้าหลู่ยี่ผิง ความสำเร็จเป็นของเราปราณทั้งหมดของหองอเหมิงเราแบ่งปันอย่างเท่าเทียมกัน คองคีวิงตื่นขึ้นและตะโกนอย่างตื่นเต้นด้วยมีดเล่มใหญ่อยู่ในมือตัดหัว LU หยิปิง เมื่อดาบใหญ่ถูกฟันออกไปแสงดาบเปลวไฟสีทองที่ไม่มีใครเทียบได้ทะลุผ่านพื้นที่หนักอึ้งและฟันไปที่หัวของ LU หยิปิงทันที ดาบขนาดใหญ่นี้เรียกว่าดาบเพลิงทองคำเป็นสมบัติที่เจ้านายของเขาราชาแห่งความโกลาหลมอบให้เขา ฉันเห็นว่ามีดเปลวเพลิงสีทองนี้ตัดผ่าน barrier ระฆังสีทองป้องกันของ Chaos Bell จริงๆ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ LU หยิปิงสะบัดแสงดาบด้วยมือทั้งสองข้าง LU หยิปิงระเบิดด้วยนิ้วเดียว เมื่อ LU หยิปิงกระแทกนิ้วเดียวบุสูชานก็กระแทกคองคีวิงจากนิ้วของ LU หยิปิงและเมื่อเขามาถึงคองคีวิงมันก็บวมขึ้นทันที คองคีวิงตกใจและปิดกั้นด้วยมีดเปลวไฟสีทองในมือของเขา พลังของถนนทั้งร่างของ LU หยิปิงเพิ่มขึ้นอย่างมากและเขาก็โบกมือ ในเวลาเดียวกันภายใต้การควบคุมของหลู่อี้ผิง กลุ่มต้นไม้สวรรค์อมตะก็วิ่งหนีและต้นไม้สวรรค์นับไม่ถ้วนก็ตกลงมาจากฟากฟ้าและกระแทกเข้ากับคนทั้ง8ของคงชิง เทียนมูเหล่านี้ทั้งหมดถูกควบแน่นด้วยพลังของ Great ดาวรูนของเจียนชู พลังของดาวรูนหนึ่งอันอาจไม่เป็นอะไรแต่พลังของวันล้าน10,000 ล้านดาวรูนที่รวมเข้าด้วยกันนั้นช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง ท้องฟ้ากำลังพังทลายลงปกคลุมทะเลชิงหลงทั้งหมดและคงชิงและคนอื่นๆไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องต่อต้าน ต้องเผชิญกับเทียนมูที่ท่วมท้นคองคีวิงและคนอื่นๆถูกบังคับให้ต้องล่าถอยและอยู่ในสภาพอับอายเชนดีลินและเก่าหนิงไม่สามารถต้านทานเทียนมูที่ท่วมท้นได้เลยและพวกเขาถูกเทียนมูทุบในลมหายใจเดียว ฉันเห็นหีบสมบัติของคนสองคนถูกเทียนมูระเบิดและบินออกไปในแนวทะแยงท้องฟ้ามีเลือดนองเลือดและพื้นผิวของทะเลคีวิงลองถูกย้อมเป็นสีแดง หลู่ยี่ผิงก้าวออกไปและมาหาทั้งสองคน เขาตบฝ่ามือเข้าที่หน้าอกของทั้งสองคนโดยตรงผนึกกำลังของทั้งสองคนแล้วโยนพวกเขาลงในเทียนคุณขอดรอน เชนดีลินและเก่าหนิงเป็นยอดของนักบุญและโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ปล่อยให้พวกเขาตายไปอย่างง่ายดาย ผลไม้ของเกรดดาวกลั่นโดยทั้งสองสามารถกลืนและกลั่นให้ LU สี่กิงน้องสาวของเขาได้ เดลินเฉาหนิง คองคีวิงเห็นลูกศิษย์ของเขาถูก LU หยิปิงนำตัวไปและตะโกนด้วยความโกรธตัดหัว LU หยิปิงอย่างเมามันแต่เขาถูกบล็อกโดยบุโซเมาเทนทันทีที่เขาไปถึง LU หยิปิง มีดเปลวเพลิงสีทองฟันเหนือภูเขาบุโซและรังสีของแสงก็พุ่งออกมา หลังจากที่ภูเขาบุโซถูกรวมเข้ากับบุโซเมาเทนสโตนในมือของเพ่งดงยวนแห่งหอการค้านิรันดร์มันก็มีความสูงถึง 140,000 สางซึ่งเปล่งประกายออร่าโดยกำเนิดที่น่าทึ่งมีดเปลวเพลิงสีทองฟันบนภูเขาบุโซและภูเขาบุโซหายไปเพียงปากเล็กๆสำหรับปูโจซานปากเล็กๆนี้แค่หยดลงในถังและมันก็ไม่มีประโยชน์เลย คองคีวิงตกใจและโกรธเมื่อเห็นว่า Golden Flame Saber ของเขาไม่สามารถทำลายการป้องกันของบุโซเมาเทนได้ นายรีบไปเถอะราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์ภายใต้คองคีวิงก็ตะโกนขึ้นทันทีแจ้งราชาแห่งความโกลาหลให้ราชาแห่งความโกลาหลช่วยเราใช่ครับเราหยุด LU หยิปิงคุณหนีไปแล้วกษัตริย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งยังกล่าวอีกว่าคองคีวิงเห็นว่าเขาไม่สามารถแม้แต่จะทำลายการป้องกันของบูโซเมาเทนและรู้ว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองเขาไม่สามารถฆ่า LU หยิปิงได้เลยดังนั้นเขาจึงได้ยินคำพูดโดยไม่ลังเลและรีบหนีไปและราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าภายใต้คำสั่งของเขาจัดการกับ LU หยิปิง ราชาปราชญ์ทั้งห้าภายใต้คงคีวิงโจมตี LU หยิปิงเมื่อเห็นว่าคองคีวิงกำลังจะหนี LU หยิปิงไม่ได้หยุดคองคีวิง ตอนนี้ทะเลขีวิงลองทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยรูปแบบ Immortal Heavenly Wood Formation ของเขาคองคีวิงไม่สามารถหลบหนีได้เลยคองคีวิงไม่ต้องการหลบหนีเขาจะปล่อยให้เขาหนีไป และด้วยวิธีนี้ความแข็งแกร่งของคนทั้ง 6 ของคองคีวิงกระจัดกระจายและเขาจะจัดการกับคนที่เหลืออีก 5 คนได้ง่ายขึ้นมากหลังจากจัดการกับ 5 คนเขาจะจัดการกับคองคีวิงในที่สุดเมื่อมองไปที่ราชาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 5 ที่ปิดล้อมเขาอยู่หลู่ยี่ผิงก็ส่องประกายร่างของเขาและเข้าหาตัวที่อ่อนแอที่สุดด้วยการโบกมือของเขาเขาเห็นแสงที่ควบแน่นบนท้องฟ้าราวกับดวงดาวที่ร่วงหล่นพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ เมื่ออีกฝ่ายถอยกลับด้วยความตื่นตระหนกหลู่ยี่ผิงเหวี่ยงหนามที่กระจายวิญญาณในมือออกไปและราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้และถูกแทงที่หน้าอกด้วยหนามที่กระจายวิญญาณเกราะศักดิ์สิทธิ์บนร่างของคู่ต่อสู้จมลงสู่หน้าอกของคู่ต่อสู้ ฝ่ายตรงข้ามแช่แข็งหนามแห่งวิญญาณดวงตาของเขาหวาดกลัวแน่นอนว่าเขารู้ดีถึงความน่ากลัวของหนามที่มีค่าที่สุดของมาร เฉินไปเมื่อเห็นสิ่งนี้อีก4คนที่เหลือก็อุทานด้วยความตื่นตระหนกและรีบวิ่งไป แต่ทั้ง4คนเพิ่งจะรีบขึ้นถูกหอม่านเทียนมู่บังคับกลับไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย LU หยิปิงใช้โอกาสที่จะผนึกพลังของฝ่ายตรงข้ามและโยนมันลงในเขียนคุณขอรอน หลังจากแก้จุดอ่อนที่สุดแล้ว LU หยิปิงมองไปที่คนที่อ่อนแอที่สุดจากอีก4คนและโจมตี สำหรับคองทีวิงที่หลบหนีไปเขาพบว่าไม่ว่าเขาจะหนีไปอย่างไรก็ยังมีท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดของต้นไม้อยู่ข้างหน้าเขาเสมอและต้นไม้บนท้องฟ้าที่ควบแน่นไปด้วยอักษรรูนของถนนนั้นไม่มีที่สิ้นสุดเลย อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะฟันมีดเปลวไฟสีทองในมืออย่างไรไม่ว่าเขาจะหนีไปอย่างไรเขาก็ไม่เคยเห็นท้องฟ้าเหนือทะเลมังกรฟ้า เขาคำรามและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่เขาไม่สามารถบินไปยังพื้นที่สกีวูดได้เช่นกัน แผนการใหญ่นี่มันอะไรกันเขาคำรามเรียนคลิกในและให้ความคิดเห็นที่ดียิ่งคะแนนสูงยิ่งอัปเดตเร็วว่ากันว่าน้องใหม่คะแนนเต็มเจอเมียคนสวยตอนจบดิอัศเจรี